สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกวางทองค่ะ เข้ามาอ้อนคุณแม่อีกแล้ว เข้ามายังไงล่ะลูกหืเข้ามายังไงล่ะเนี่ย คนเดียวเนี่ย หรือว่าใครอยากเข้ามาอีกไหม สวัสดีครับผม ผมชื่อกวางทองครับ ผมชื่อกวางทองครับ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยครับ หืม ดูอะไรลูกดูอะไร เบิ่งพี่น้องน่ารักน่ารัก น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ทั้งง่วงนอนทั้งหาว ไปแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว วงคาราวานมาแล้วสวนสนามมาแล้ว ใครเนี่ยเอานอนลง โอ้ยให้แม่ถ่ายวิดีโอเหรอลูก ให้แม่ถ่ายคลิปเหรอโอ้น่ารักค่ะ อันนี้คือเจ้ากวางทองสุดสวยของคุณแม่ ใช่ไหม ให้แม่ถ่ายวิดีโอเหรอลูก น่ารักมากเลยค่ะ เจ้ากวางทองเนี่ยนอนให้ถ่ายยิ้มใส่กล้องเฉยเลย คนอื่นล่ะลูกให้ความร่วมมือไหมเนี่ยหืม จะไปไหนกันครับ หืม อืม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 คันแขว เจ้ากวางทองแสนสวยน่ารักค่ะอันนี้ก็เจ้ากวางทองกวาวค่ะ ทองกวาวกับกวางทอง น่ารักมาอยู่ใกล้ๆคุณแม่นี่แหละ ไปไหนครับ มานี่มามานี่มา ตกใจเหรอลูกโอ้ยใครเนี่ยพุงยื่นๆเนี่ยใครเนี่ยอืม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 อ่ะ shake hand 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 ใครเนี่ยดื้อๆเนี่ยใครเนี่ยนี่พุงยื่นๆเนี่ยใครเนี่ย ตามไปดูสิ ตามไปดูสิ เจ้าทองดำดูพ่อตรวจงาน ตรวจช่วยคุณพ่อเหรอลูก เจ้าทองดำดูคุณพ่อตรวจงานพี่นักเรียนปหนึ่ง แน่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 ขาดหมดแล้ว ขาดหมดแล้วเก้าอี้นะโอ้ย ขาดหมดแล้วลูก ขาดหมดแล้วครับ เนี่ยก็จะมาออกันอยู่หน้าประตูเขารู้ว่า เวลาเนี้ยใกล้ถึงเวลาที่เขาจะไปเล่นข้างนอกบ้านแล้ว ใช่ไหมลูกใช่ไหม แทนทะเรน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 ทะเรนแทนทะเรนแทนทะเรนแทนทะเรน พี่ฤทธิ์ดู <laughs> ไม่ใช่จะหลับแล้วเหรอคุณพ่อ หลับ ดูค่ะพี่น้อง เจ้า เจ้าทองดำช่วยคุณพ่อตรวจงานนะ เอาเอาทองดำ คุณพ่อจะตรวจงานพี่นักเรียนลงมาลูกมา โอ้ย ดื้ออะไร นี่คืออะไรเนี่ยสามตัวเนี่ย เอาเอาเอา ถ้าเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ทำงานหรอกเพราะว่าเขาจะกวน วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย จะไปไหนครับ สวัสดีครับจะไปไหนครับ นี่ค่ะ อยู่แถวนี้แหละแอบอยู่แถวนี้แหละ <laughs> นี่ค่ะ เล่นอย่างมีความสุขเลย เล่นอย่างมีความสุขเลยดูท่านั่งทองกวาว ทองกวาวท่านั่งได้เนี่ย อันนี้เจ้าเสือโอ้ยบิดขี้เกียจ น้องแมวเพิ่งตื่นค่ะ เพิ่งตื่นนี่แหละนี่ เปิดประตูพอเปิดประตูปั๊บแวบเข้ามาหมดทุกตัวเลย เป็นไงลูกนอนหลับสบายไหมหืม ทองกวาว พี่เมื่อเช้านี่แมว แมว แมวผู้ปกครองนักเรียนมาตอนไหนตอนเช้าหรือตอนเย็น ฮะ ตอนเช้าตอนเย็นนี่มีไหม ไม่มี เอ้ยหน้าตา แสดงความเป็นเจ้าของคักเนาะ นั่นนั่นนั่น เจ้าเสือน่ะ ตัวหนึ่งอ่ะเจ้าเสือ ไปเล่นข้างนอกไหมลูก ไปไหม ไปเดี๋ยวแม่พาไปเล่นข้างนอกแต่คุณพ่อต้องไปจับช่วยนะไม่งั้นเนี่ยจับไม่ทันเลย
ไปหนึ่งสอง
ว้ายไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ว่าง
กุมพันตามน้องๆลูกๆไปก่อน